เลม่อนญี่ปุ่นนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะผมก็วนเวียนอยู่กับต้นเลม่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกิ่งตอนนะครับ ซึ่งเมื่อวานพี่สาวได้ทำกิ่งตอนไว้นะฮะ ตัวนี้เป็นเลม่อนญี่ปุ่นนะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นเลม่อนญี่ปุ่น ส่วนกิ่งตอนที่เราตอนไว้เนี่ยนะครับ ที่พี่สาวตอนไว้เนี่ยก็คือจะเป็นกิ่งตอนของยูเรก้านะครับ เนี่ยนะฮะยูเรก้า ตัวที่ไม่ได้หุ้มก็มีนะฮะเยอะ เพราะว่าหุ้มไม่ทัน นะฮะ ส่วนกิ่งตอนที่ตอนไว้เนี่ย ก็คือเมื่อวานพี่สาวทำทั้งโน้มกิ่ง นะฮะลงดินแบบนี้นะครับมี2จุดนะฮะ มี2จุดแล้วก็ตอนได้ประมาณ10กว่าก้านนะครับ ตอนได้ประมาณ10กว่าก้าน ตอนได้ประมาณ10กว่าก้านนะครับเมื่อวานก็คือ แบบ เขาจะตอนกิ่งที่มันแบบได้ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับสังเกตว่าตรงเนี้ยทุกคน กิ่งนี้ทำไมทำ2ช่วงอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งตรงนี้ด้วยตรงโน้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมมีตอน2ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถตัดได้นะครับ เนี่ย เราสามารถตัดได้นะฮะตัดได้แล้วก็เอาไปปลูกวางแนวนอนบนดินนะครับ ปลูกวางแนวนอนบนดินแล้วเขาก็จะงอกขึ้นมานะครับ ดินก็จะเลื้อยลงไปข้างล่างส่วน ยอดมันเนี่ยก็คือจะโผล่ขึ้นมานะครับ เอาไปปลูกแนวนอนไว้บนดินนะฮะเหมือนตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เนี่ยเหมือนกิ่งนี้ทุกคน เหมือนกิ่งนี้ก็คือตรงนี้ตอนนะตรงนี้เป็นกิ่งตอน แล้วทำไมตรงนี้เป็นโน้มกิ่งก็คือเราจะทำการตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกตรงนี้ก็คือเอาไปใช้ได้อีกต้นหนึ่งนะฮะส่วนตรงนี้ตรงที่เป็นตอนเนี่ยก็คือเอาไปใช้ได้อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วเอาไปวางลงบนพื้นดินแนวนอนเลยนะฮะเอาไปวางลงบนพื้นดินแนวนอนเลยก็คือรากเขาก็จะงอกลงนะครับ รากเขาก็จะงอกลงส่วนยอดเขาก็จะแทงขึ้นนะครับเนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆของเขานะฮะก็จะแทงขึ้นแทงขึ้นนะฮะถ้าเอาไปวางบนดินนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะฮะ ที่ยอดเขาคือจะต้องแบบมา หาแสงหาอากาศนะครับส่วนรากเนี่ยก็คือจะต้องไปหาแร่ธาตุในดินนะฮะ นี่คือเป็นธรรมชาติของพืชนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยตอนได้หลายกิ่งมากนะครับ เนี่ยนะฮะตอนได้หลายกิ่งมากเลยนะครับ เนี่ย เต็มหมดเลยนะครับดูเขาทำ นี่ยังไม่รวมโน้มกิ่งด้วยนะครับ ยังไม่รวมโน้มกิ่งถ้าเกิดว่าโน้มกิ่งแล้วแบบมีหลายกิ่งเพิ่มขึ้นมาเลยนะฮะแต่ตัวนี้เป็นฝักเบ้อเริ่มเลยนะฮะ ที่จริงเรารับพรีออเดอร์ด้วยนะครับมีคนสั่งมานะครับมีคนสั่งมาแล้วแบบ มันไม่ทันอ่ะ มันงอกให้เขาไม่ทันเราก็เลยจำเป็นจะต้องแบบตอนไว้เยอะๆแบบนี้นะครับ ตอนไว้เยอะๆแล้วพอลูกค้ามาแล้วพอลูกค้า สั่งมานะฮะก็คือจะถ่ายรูปกิ่งให้เขาดูนะฮะแล้วก็สรุปราคากัน นะฮะแล้วก็สรุปราคาแล้วก็ส่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันแล้วแต่กิ่งยาวไม่ยาวกิ่งสวยไม่สวยนะครับ แล้วแต่ขนาดกิ่งขนาดฟอร์มนั่นเองนะฮะ คน เนี่ยครับเหมือนกิ่งนี้เล็กๆเนี่ยก็อาจจะถูกลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็แล้วแต่แบบ โอ้โหทางเราขายถูกอยู่แล้วนะครับ ทางเราขายถูกอยู่แล้วไม่ได้ขายแพงเลยนะฮะ คือแบบอาศัยเป็นกลุ่มของเราโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่เป็นถุงคลุมเนี่ยทุกคนว่ามันได้ผลไหม ถุงคลุมกันแมลงวันทองเนี่ยผมว่ามันได้ผลนะ ไอ้แกะไปลูกที่มันโตมันสุกเต็มที่อ่ะแกะไปนะครับมันก็แบบ ผิวสวยมากๆเลยนะครับสวยเนียนเลยนะฮะพอแกะไปแล้วนะฮะ คือแมลงวันทองเนี่ยไม่ได้แตะไม่ได้แอ้มเลยนะครับ คือแมลงวันทองเนี่ยแตะไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาอยู่ในถุงแบบนี้คือแตะไม่ได้แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ผิวเขาจะสวยเนี่ยแบบ เยอะนะครับผิวเขาสวยมากๆเลยนะ แต่ก็สงสารลูกพวกที่แบบ ที่ไม่ได้หุ้มไว้อะเสียดายไอ้นี่ก็มาช้าเกินไป นะครับ ไอ้ตัวถุงเนี่ยมาช้าเกินไป นะช่วงที่แมลงวันทองอาละบาดนะ อาละบาดว่าซั่นทุกคนไอ้อาละวาดนะฮะระบาดกับผสมกันก็เลยเป็นอาละบาด นะฮะ ก็มาทันช่วงนี้เอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นดีกว่านะฮะ และตรงนี้ก็คือเป็นกิ่ง โน้มนะครับเป็นกิ่งโน้ม เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยเร่งปุ๋ยเร่งอะไรเขาได้ทางโน้นได้อีกนะครับ อ๋อนี่คือกิ่งตอนอีกกิ่งหนึ่งนะครับ เยอะนะฮะเมื่อวานเขาทำ ก็มานำเสนอนะฮะใครที่จะจองก็จองมานะครับก่อนที่จะหมดก่อนหรือตอนรอบใหม่ นะฮะ ใครที่จะจองก็จองมานะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่า ใครที่ยังตัดสินใจอยู่นะฮะก็ลองเปรียบเทียบข้อมูลอะไรให้ดีๆนะครับ ก็ลองเอาไปปลูกลองดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอกิ่งตอนของพรีออเดอร์ของพวกเราให้เห็นนะครับเผื่อมีคนสนใจเนาะ นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัพไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวยเลย อยู่ใต้ต้นเลม่อนเนี่ยตัวนี้ยิ่งสวย โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ